จัดกระเป๋าเร็วมากเลยจำได้ว่าจัดกระเป๋าเร็วมากจัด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 ทั้งน้ำตาแล้วก็ move on จากบ้านหลังนั้นแล้วก็ไม่ติดต่อเขาเลยค่ะสามเดือน
โอ
ออกออกไป้ไหนอ่ะ
พี่ออกไปอยู่บ้านเพื่อนออกไปอยู่บ้านญาติออกไปอยู่บ้านน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่าเราหนีเก็บกระเป๋าหนีออกจากบ้านของตัวเราเองเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงจะเลือกให้
อีกคนไป
ผู้ชายออกจากบ้านเราแต่ทำไมเราถึง
เรารู้นิสัยเขาว่าถ้าเขาจะเอาชนะแล้วหรือเขาอยากจะแบบให้เราอยู่เขาจะไม่ออกจากบ้านเขารู้ว่าถ้าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เราซื้อด้วยกันอยู่ด้วยกันงั้นเนี่ยการที่เขาแบบยังอยู่เดี๋ยววันหนึ่งเราก็ต้องกลับมาเจอเขาเขาก็ได้รอเราแต่เขาคิดผิดจริงๆถ้าเขาตามเราหรือว่าไปตื้อเราหรือง้อเราหรือไปเจอเราตามบ้านเพื่อนหรือว่าด้วยความพยายามที่จะสู้ที่จะตามเราอันนั้นเราอาจจะกลับก็ได้
อันนี้คือเขาไม่ตามเลยเหรอคะ
เขาตามค่ะตามง้ออยู่ประมาณสองเดือนง้อทุกอย่างจากคำพูดวิดีโอเขาทุกอย่างแต่ว่าตัวเขาไม่ได้ move มาหาเราไง
อื
แล้วทำไมเราต้อง move ไปหาเขาอะเราไม่ได้ผิดนะ
ม
ใช้วิธีแค่โทรว่าเขาไม่ได้มาหาเรา
ใช่ค่ะและเอกก็ไม่ให้เขาดูวิดีโอคอลก็คือให้แค่ได้ยินเสียงนิดเดียวนิดเดียวจริงๆให้แค่สองสองสามครั้งที่เหลือคือใช้ไลน์ค่ะเพื่อจะทำใจตัดทุกอย่างแต่การที่เราตัดมันคือการที่เราเจ็บ เจ็บเหมือนตอนวัยรุ่นที่เป็นแรกรักอะแบบไม่น่าเชื่อเลยว่าวัยห้าสิบห้าจะเจอเหมือนแบบวัยรุ่นอายุสิบสี่ สิบห้าที่แบบว่าเสียใจครั้งแรกอะซึ่ง first love แบบนี้มันไม่น่าจะมีกับกับเราแล้วอะแต่มันเกิดขึ้นได้จริงๆเพราะเรารักเขาจริงๆทำไมเราต้องร้องไห้ขนาดนี้วะเฮ้ยเราต้องทำได้แล้วดิเรา move on เป็นแล้วเราเราฝึกตัวเองให้แกร่งแล้วทำไมวันนี้เราไม่แกร่งอะหยุดรับงานสองเดือนจริงไม่รับงานเลยค่ะขอโทษทุกคนเลยว่าแบบ ทำอะไรไม่ได้จริงๆอะมัน
แล้วพี่เอบอกเขาว่าไงคะตอนไม่รับงานบอก
บอกตรงๆค่ะว่าเลิกกับแฟนทำใจอะไรไม่ได้ move on ยังยากมากดังนั้นการจะไปเล่นละครก็ไม่มีสมาธิการจะไปเล่นเกมโชว์ก็หัวเราะไม่ได้เป็นคนโกหกไม่เป็นขอเราหยุดสองเดือนได้ไหมแล้วก็ไปเข้าวัดด้วยนะคะไปทำสมาธิก็ทำไม่ได้ไปทะเลก็แล้วไปภูเขาก็แล้วไปอยู่กับเพื่อนกระเทยก็แล้วเพื่อนทอมก็แล้วคือพยายาม move เพื่อนทุกกลุ่มเลยอะจนในที่สุดอะค่ะเพื่อนก็เปิดเพลงซ้ำแล้วซ้ำอีกให้เราร้องไห้ร้องให้เต็มที่ร้องทุกบ้านเพื่อนถ่ายคลิปทุกที่เพื่อนจริงๆเพื่อนทุกคนถ่ายคลิป
<laughs> ลองทุกบ้านถ่ายคลิปทุกที่
ถ่ายคลิป ใช่ถ่ายทุกที่เพื่อให้เราดูว่าแบบดูตัวแกซะนี่ใช่ตัวแกเหรอมันใช่แกไหมเอผู้หญิงที่เคยหัวเราะอยู่ในกลุ่มเพื่อนแต่กลายเป็นผู้หญิงที่ซึมเศร้าร้องไห้ตลอดไม่กินข้าวกินปลาเพื่อคนคนหนึ่งแกมันไม่ใช่แกเพื่อนก็สอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนในสุดเข้าเดือนที่สามแล้วไม่ได้เห็นหน้าเขาเลยนะไลน์กันอย่างเดียวใจจะขาดเขาก็รอเราก็บอกเขาว่ากลับไปกาญจนบุรีเถอะกลับไปแล้วเราก็โทรไปหาแม่เขาคุณน้องเอางี้ค่ะเราจับมือกันพี่ให้กลับกาญจนบุรีเพื่อให้เขาไปเปลี่ยนนิสัย
อืม
เผื่อจะดีขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่เอากลับมาใหม่ดีไหม
ค่ะ
น้องก็บอกโอเคเดี๋ยวหนูช่วยดูปรากฏวันนั้นมันเป็นงานเห็ดโคนมันเป็นงานคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดของกาญจนบุรีวันนั้นเป็นวันที่พี่คิดพลาดมากๆไม่น่าให้เขากลับเลย
ตอนนั้นเลิกกันอยู่
ห่างกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะห่างกันอยู่เพื่อจะแบบว่าให้เขา
อืมอืม
move on เราอาจจะมีโอกาสได้กลับมาเราคิดอย่างนั้นนะเขาก็คิดว่าต้องกลับมาอยู่แล้วเพราะว่ามันผูกพัน
อืม ค่ะ
ที่กลับไม่ได้เลยเพราะว่า เขากลับไปเจอกับผู้หญิงคนเดิมที่เขาเคยแอบกิ๊กกันแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยสองวันเต็มๆมันคืออะไรอะเราก็เลยโอเคถ้างั้นถ้าในเมื่อเห็นอย่างอื่นดีกว่าเราเราจบเลย
อืม
ซึ่งทั้งหมดที่เขาทำนั้นอยู่ในระหว่างที่เขากำลังพยายามง้อเราด้วย
ถูกต้องจริงๆทิ้งค่ะ
แต่ในที่สุดคือพี่เอ๊ก็ทิ้งบ้านตัวเอง